สวัสดีครับ เรามาอยู่กับการทดสอบกำลังรับแรงอัดของมอร์ต้าครับ วัตถุประสงค์ เพื่อหากำลังรับแรงอัดของมอร์ต้า รูปทรงลูกบาศก์ขนาด 50 มิลลิเมตร มอร์ต้าเป็นวัสดุที่ประกอบไปด้วยสารซีเมนต์ มวลรวมละเอียดหรือน้ำ และอาจจะมีส่วนผสมเพิ่มเป็นลักษณะแก๊ส สารละลาย หรือผงละเอียด ซึ่งมอร์ต้าสามารถแยกออกเป็นหลายประเภทต่างๆได้มากถึง 20 ประเภท แต่ถ้าหากทำหน้าที่หลักๆของมอร์ต้า มักใช้ในงานก่อ ฉาบ ปูกระเบื้อง อุดร่องหรือโพรง เป็นต้น ขั้นตอนแรกคือนำทรายมาร่อน และนำทรายที่ร่อนแล้วนำมาล้างน้ำจนน้ำมีสีใส และแช่เป็นเวลา 1 วันหรือ 24 ชั่วโมง และขั้นตอนถัดไปผมจะมอบหน้าที่ให้พิธีกรภาคสนามต่อเลยนะครับ
ครับสำหรับขั้นตอนนี้คือเราจะมาเช็คว่าทรายที่เราเตรียมไว้เนี่ยอยู่ในสภาพ SSD หรือยังนะครับ มาดูขั้นตอนการทดสอบกันครับ อันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับเซฟ
กำลังกรอกทรายเข้ากระบอกครับ
เราต้องกระทุงยี่กี่ครั้งครับ
25
แล้วถ้าทรายมันอยู่ในสภาพ SSD แล้วมันจะเป็นยังไงครับ
มันจะเป็นภูเขา
ภูเขายังไงครับ
มันจะมีภูเขาอยู่ตรงกลางครับ มันจะเป็นเหมือนรูปภูเขาอยู่ตรงกลาง แต่ว่าขอบจะแผ่ออก จะเป็นแค่อยู่ตรงกลางเท่านั้นที่มันยังคงตัวอยู่
ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 5 6 7 8 9 20 11 22 23 24 25
หลังจากการทดสอบว่าทรายเป็น SSD หรือยัง เราจะมาทำการตวงส่วนผสมต่างๆ ใช้น้ำ 296.7 กรัม ปูนซีเมนต์ประเภทที่ 1 525.6 กรัม เถ้าลอย 92.7 กรัม และทราย 1,700 กรัม วิธีการทดสอบต่างๆ ต่อไปนี้ขอมอบให้พิธีกรภาคสนามครับ
ได้ถ่ายยัง ครับสำหรับขั้นตอนนี้คือเรากำลังผสมมันต้า ครับโดยขั้นตอนแรกเราเทน้ำลงไปก่อน น้ำที่เราตวงไว้เทลงไปก่อนนะครับ เทก่อนใช่ไหมนี่
เลย ต่อไป ใส่ปูน
ไปยัง ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปเราจะเทท่อลอยกับปูน ลงไปผสมโดยเราค่อยๆตักลงไปนะครับเกียง เทลงไปเลยเหรอ เดี๋ยวค่อยๆตัก
อะไร เทลงเลยก็ได้ดิ ได้เดี๋ยวก็ต้องเทียนดอกเดี๋ยวมันสิ
ค่อยๆตักเนาะ นี่นะครับ
พี่อย่าวางแรงเดี๋ยวเกิดไปวางใกล้ๆเลยมันจะเด็ก เขากับบอกแนวตักยังไงเนาะมาเนาะ
กูก็วาอยู่เฮ้ยกูใช้เกียงวะ
ไหนมาลูกแกให้ ผู้ใดมา ผู้ใดมา
จับ 3 2 1 นาทีแล้วก็ออกใช่ไหม
เอาเย่
ครับขั้นตอนต่อไปเราคือเททรายที่ผ่าน SSD แล้วลงไป หมดเลยใช่ไหม
เปลี่ยนเป็นสอง โอเคครับมา สอง
ถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหมครับต่อไปเราจะเปลี่ยนความเร็วรอบจากรอบหนึ่งเป็นรอบสองครับ
เรียนไหมศูนย์เรียนไหมศูนย์
ครับแล้วก็เปิดเครื่อง
หลังจากผสมวัสดุต่างๆจนเป็นมอร์ต้าแล้ว เราจะทำการทดสอบการไหล โดยการนำมอร์ต้าเข้ามาในกรวย การทดสอบการไหล โดยเราจะนำมอร์ต้า เติมไป2ครั้งแบ่งเป็น2ชั้น ชั้นที่1เราจะเติมไปครึ่งหนึ่งของกรวยและกระทุ้ง20ครั้ง และครั้งที่2เติมมอร์ต้าจนเต็มล้น และกระทุ้งอีก20ครั้งและทำการปาด และขั้นตอนถัดไปเราจะนำกรวยออก โดยทำการใช้สองมือยกขึ้น ตรงๆ และหมุนแกนเคาะ 25 ครั้งภายใน 15 วิ
ครับ อันนี้คือมอร์ต้าเข้าแบบครั้งที่หนึ่ง นี่ป่ะ ใช่ไหมเนาะ เฮ้ยพวกมึงก็มาช่วยกันสิ โอ้ยไอ้เหี้ย เอ้า
ทำความสะอาดอุปกรณ์ ทำความสะอาดอุปกรณ์ ทำความสะอาดอุปกรณ์
16 ครั้งหรือเปล่า
หลังจากเราเอามอร์ต้าเข้าแบบหล่อแล้ว เราจะทำความสะอาดโดยเช็ดรอบๆของแบบหล่อและทิ้งไว้ 1 วัน หลังจากมอร์ต้าเซ็ตตัวแล้ว เราจะทำการแกะแบบและนำมอร์ต้าที่ทำการทดสอบไปแช่น้ำ หลังจากผ่านการบ่มมา 7 และ 28 วันแล้ว เราจะนำมาขึ้นจากน้ำและเช็ดให้แห้ง เพื่อนำเข้าเครื่องทดสอบ และทำการกดจนถึงจุดวิบัติ และนี่คือผลสรุปทั้งหมดของการบ่มคอนกรีตทั้ง 7 และ 28 วัน